การเดินป่าการเข้าป่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลำบากครับแค่มาถึงแล้วแบบนั่งเฉยๆการที่นั่งเฉยๆดูว่าอะไรเกิดขึ้นโดยรอบครับไม่ต้องอยู่ในสถานะที่ควบคุมอะไรได้ตลอดเวลาครับแค่นั้นผมว่าก็เพียงพอแล้ว <laughs> ยังไม่ต้องทำอะไรเลย การเจอสัตว์ป่าเจอสิ่งนู้นสิ่งนั้นมันคือของแถมแค่คุณได้เข้าป่าร่างกายคุณก็ได้พักแล้ว
เขาใหญ่มีสัตว์มากกว่า 805 ชนิด แต่มีสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ก็คือ ช้างป่า และเสือโคร่ง เราโชคดีมากเลยครับ ที่เราได้เดินไปเจอกับชะนีมงกุฎที่เป็นสัตว์หายากครับ สัตว์ที่มีแนวโน้มจะสูญพันธุ์เหมือนชะนีมงกุฎก็คือ หมาใน กระทิง และเสือลายเมฆ
ผมชื่อเต้ยครับ ปฤษฎิ์ เก่งสูงเนิน ก็เข้าป่าตั้งแต่ประมาณ7 ขวบครับเกี่ยวกับการดูสัตว์ป่าและศึกษาธรรมชาติ อยากให้นึกถึงการเดินป่ารูปแบบใหม่สิ่งที่เราทำคือเดินป่าอีกแบบหนึ่งแต่การเดินป่าเนี่ยมันคือการเดินป่าเพื่อศึกษาเพราะ mindset คือเพื่อหาความรู้จังหวะการเดินจะช้าลงและสังเกตรายละเอียดระหว่างทางมากขึ้นเพราะระหว่างทางเนี่ยครับอยากให้ค่อยๆเดินไปแล้วก็ดูตั้งคำถามครับสะท้อนความคิดตัวเองว่าเจออะไรบ้างคิดอะไรบ้างค่อยๆมีสติทำตัวช้าลง แล้วเราจะจำลองการเป็นสัตว์ป่าดูเรามา reconnect กับธรรมชาติกัน ช้างครับ กวางครับ ได้ยินเสียงน้ำไหม แล้วก็คนครับค่อยๆเอามือออก ค่อยๆลืมตาขึ้น อะไรได้ยินชัดสุดสิ่งที่กวางได้ยินคือจะเป็นเส้นตรงลึกๆเข้าไปแต่สิ่งที่ช้างได้ยินจะเป็นเสียงกว้างเพราะนั้นเห็นไหมกวางหมาแมวเขาจะแบบหันหูไปทางที่ไหนก็เขาจะได้ยินเสียงลึกไปทางทิศนั้น และอย่างถามว่าเสียงแค่นี้ครับเนี่ยเสียงแค่นี้ เราได้ยินไหม แล้วถามว่าสัตว์ป่าเขาได้ยินไหมเพราะนั่นนี่คือ skill ในการที่สัตว์ป่าเขาเอาตัวรอดในป่าเลยนั่นคือสติ สำหรับคน เพราะฉะนั้นเวลาเรา มองหาสัตว์ป่าเนาะหาตัวให้เจอก่อน มีสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า คล้ายๆอีกัวน่าใช่แต่นี้ชื่อว่าตะกอง ตัวเมียแผงคอจะสั้นตัวผู้แผงคอจะยาวอันนี้เป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่สุดของเมืองไทยละเพราะฉะนั้น ตัวนี้คือดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของน้ำดูนะเวลาหาพวกเนี้ยเขาอยู่ริมน้ำเวลาเขากลัวครับเขาโดดลงน้ำว่ายน้ำได้หากินใต้น้ำ อันนี้โตเกือบเต็มวัยนะตัวเมียโตได้อีก งูเขียวไผ่หางเขียวความพิเศษเนาะ viper หัวเป็นสามเหลี่ยม มีอาวุธชิ้นใหม่ เราเรียกว่า pit organ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์รับความร้อน เวลาเขาล่าครับเขาจะอยู่ตำแหน่งที่แบบเหนือจากพื้นนิดนึงที่พวกหนูสัตว์เลื้อยคลานวิ่งได้กบอะไรเงี้ยครับวิ่งผ่าน เขาจะหัวทิ่มลงนี้เป็นตัว S เป็นตัวสปริงแล้วพอตัวอะไรผ่านแล้วก็ สปริงออกไปแค่นั้นระยะโจมตีคืออยู่แค่นั้น แล้วก็ถ้าลงไปข้างนอกครับถ้าลงไปข้างล่างอุทยานก็ไม่มีชนิดนี้แล้วชนิดนี้จะอยู่แค่ข้างบนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันคือศาสตร์ของการอาบป่าในญี่ปุ่นที่ผมบอกว่าเดินป่าเพื่อสุขภาพครับเห็นไหมจังหวะการเดินเราไม่ได้เดินเร็วเพื่อให้แบบโอเวอร์แบบ ให้มันเหนื่อยเกินไปเราเดินเพื่อให้แบบ heart rate เราขึ้นมาเบาแล้วก็ กระตุ้นเบาๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะเราหายใจได้ลึกขึ้นเพราะว่า อยู่กรุงเทพอะครับสถานที่มันฝุ่นเยอะๆเนาะ ร่างกายจะตอบสนองด้วยการหายใจให้สั้นลง เพื่อไม่ให้ฝุ่นหรือของเสียเข้าไปเยอะเกินไป แต่พอเรามาอยู่ที่ที่มันอากาศบริสุทธิ์มากๆร่างกายจะตอบสนองอย่างอัตโนมัติด้วยการหายใจเข้าลึกขึ้น เพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันคือการพักการเบรก อยู่กับโลกอีกใบหนึ่งที่แบบเราไม่ใช่ศูนย์กลางอ่ะยิ่งเราตัวเล็กลงผมสำหรับผมนะผมว่ายิ่งเราตัวเล็กลงอ่ะโอกาสเห็นสิ่งรอบข้างมันยิ่งใหญ่ขึ้นนะ